เอาแล้วผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top C4 นะครับผมคลิปนี้เราอยู่กันในเกมของ Dark Day Zombie Survivor Part 3 นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้ครับเครื่องผลิตแอลกอฮอล์มาแล้วครับผมไม่รู้ว่า craft มาทำไมเหมือนกัน <laughs> craft มาแบบมึนๆ craft มาก็ยังไม่ได้ใช้นะครับผมก็เห็นมัน craft ได้ไงก็เลย craft มาไว้ก่อนนะครับที่แรกก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะไปฟาร์มเหล็กนะครับผมก็ที่ map เดิมนั่นแหละนะครับผมส่วนหน้าบ้านตอนนี้ผมก็ได้ ทำเครื่องไม่ใช่เครื่องนี้ก็เป็นต้องเรียกว่าเตาเผาแร่นะครับผมเตาเผาเหล็กนะครับนี่นะครับผมเหล็กก็ ต้องใช้แร่เหล็กแล้วก็เศษเหล็กในการ craft นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องหลอมแร่ หลอมเหล็กเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกหลอมพลาสติกอะไรพวกนี้ครับผมหลอมทองหลอมทองนะฮะ ต้องอัปเกรดก่อนถึงจะหลอมได้นะครับผมอันนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมา craft ไม้ก่อน มาหมดบ้านแล้ว craft ไปให้เยอะๆเลยทีเดียว มันใช้เวลา craft นานมากนะหนึ่งอันต่อ5 นาทีเนี่ยโอ้โหโคตรนานอะ craft ทุกอย่างคือใช้เวลานานมากนะครับเกมนี้นี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งเลยครับใช้เวลา craft นานมาก เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวต้องเตรียมอาวุธให้เรียบร้อยก่อนฮะ นี่ก็จะเป็นพวกเหล็กที่ผมไปหามาได้แล้วครับผมพวกนี้นะครับแร่เหล็กพวกนี้ก็คือแร่เหล็กที่เผาแล้วนะมันก็จะมี drop ตาม map ด้วยนะครับผมจะ drop น้อยมากๆตอนนี้ยังไม่พอใช้เลยครับต้องวิ่งฟาร์ม map เดิมไปหลายๆรอบหน่อยฮะ นี่คือหน้าตาของแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กดิบนะเราต้องเอามาเผาต่อนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บ เราเตรียมเสร็จแล้วนี่หว่าไปเลยไปเลยไป ก็ซอมบี้ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะใช้แค่อาวุธธรรมดาธรรมดาก็จัดการได้แล้วครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ map เดิมนะครับผมยังไม่ไปที่อื่นนะเพราะว่า map เดิมเนี่ยมันก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็ยังมีแร่อีกหลายอย่างที่เราต้องขุดจาก map เดิมนะแบบนี้นะครับนี่ ไปเลย ที่แรกผมคิดว่าแร่เหล็กเนี่ยมันต้องใช้ที่ขุดเหล็กขุดนะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันใช้ ที่ขุดหินก็ได้นะครับผมเราสามารถ craft และขุดได้เลยนะครับ แต่ที่แรกไม่รู้ไงก็ไปกดขุดมันไม่ขุดให้อ่ะ ตอนนั้นก็ไม่รู้ไงก็เลยไป craft ที่ขุดเหล็กมาอันนี้ก็เหมือนเดิมนะดูโฆษณามันก็จะบอกที่ซ่อนสมบัตินะไม่สนใจครับผม มาเคลียร์ซอมบี้เลย ตีไปหนึ่งที ซัดไปหนึ่งทีหวดไปซอมบี้เกมนี้บอกตรงๆว่า กากมาก สำหรับ map แรกนะ map อื่นไม่รู้ <laughs> map อื่นถือว่าโหดอยู่นะ map อื่นอ่ะ เดี๋ยวผมไอ้นี่ดีกว่าลากให้มันมารวมกันหลายๆตัวจะได้ตีทีเดียว ไปวิ่งก่อนเลยครับผมวิ่งลากซอมบี้ทั้ง map เลย นี่มา เปิดตี auto ไว้จะได้ง่ายๆครับผมนี่ถ้าเกิดตีเองนี่คงจะลำบากน่าดู เฮ้ยติดอะไรวะโหเนินแค่นี้มือนึงขึ้นไม่ได้เหรอ โอเคไปลากไปให้หมดครับผมกลิ้งหลบนิดนึง ฟังก์ชันนี้มันทำมาให้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ย <laughs> มัวแต่ทำอย่างอื่น เวลาชุลมุนชุลเกสติแตกครับผม ลากไปให้หมดลากไปให้หมดไอ้พวกซอมบี้ไอ้พวกเศษซากก้อนเนื้อทั้งหลาย มานี่ไงแร่เหล็ก เดี๋ยวค่อยขุดนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ซอมบี้ออกให้หมดก่อนนะจะได้แบบฟาร์มง่ายๆได้ปล่อยบอทเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาแล้ววิ่งเอง ประหยัดแบต iPad ด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไร มา ลากมาให้หมดเลยซอมบี้เกมนี้ไม่โหดเท่าไหร่นะ map นี้นะ map นี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เราสามารถลากมันทั้ง map ได้เลยนะ แล้วก็เราก็วิ่งวนรอบตัวมันเลยไอ้นี่อีกตัวหนึ่งมันไม่เห็นเราได้ไงวะตัวเนี้ย นี่ตีเรียกสตินิดนึงตีเรียกนิดนึงเห็นยังฮะ เนี่ยแล้วครับผมเราก็จะวิ่งวนรอบๆเงี้ยให้มันยืนเป็นกลุ่มๆนะฮะแล้วก็ยืนแล้วก็วิ่งตีวนๆไปเรื่อยนะฮะ แต่อย่าเข้าไปใกล้มากนะถ้าเกิดเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวแบบหลายๆตัวตีพร้อมกันเนี่ยเราตายห่าพอดี ต้องเดินตรงนี้นี่ต้องใช้สตินิดนึงใครแบบมึนหัวต้องขออภัยนะสำหรับใครที่แบบ ดูเกมพวกนี้แล้วมึนหัวนะครับ มันมีนะบางคนที่แบบดูและดูแบบเกมแนว FPS เงี้ยแล้วมึนหัวก็มีนะ โดนสะกิดไปทีนึงวะ นี่ นี่ถอยตีแล้วถอย ตีแล้วถอย นี่ โอ้โหนี่กิ้งหลบหน่อยกิ้งหลบหน่อย เขาอุตส่าห์ลงมาให้ใช้เราก็ต้องใช้เขาหน่อยฮะฟังก์ชันนี้ โอ้ยเริ่มโดนตีเยอะแล้วว่ะนี่อาวุธพังไว้หนึ่งอย่างครับผม พังไว้หนึ่งชิ้นอันนี้ผมก็เป็นอาวุธที่ใช้ไม้กับกระป๋องนะกระป๋องที่เรากินไอเนี่ยอาหารกระป๋องอะแล้วมันก็จะได้กระป๋องเปล่ามานะครับแล้วก็เอามาคราฟกับไม้นะครับผมเราก็จะได้เป็นอาวุธอันนี้ขึ้นมานะใช้แค่ไอ้ไม้อันนี้2อันก็สามารถเคลียร์ซอมบี้แบบนี้ได้แล้วนะครับก็ทำอย่างนี้ได้ผมวิ่ง ให้มันมารวมกันเยอะแล้วค่อยตีทีเดียวนะครับ ตัวสุดท้าย โอเคเอาแค่ทองไป อันนี้เก็บมาก่อนแล้วกันที่ได้ขี้เกียจเลือกอันนี้ไงแร่เหล็กนะครับผมเดี๋ยวเราต้องขุดนะเดี๋ยวเคลียร์อย่างอื่นก่อนเดี๋ยวเก็บของก่อนนะฮะ ตอนนี้ผ้ากับเชือกที่บ้านมีเยอะมากแล้วครับจะไม่เก็บกลับนะจะเอาแค่พวกทองกับเศษเหล็กไปนะครับเดี๋ยวค่อยโยนทิ้งที่หลังนะเก็บมาก่อน อันนี้ไม้มีอะไรเปล่าเดี๋ยวดูซิมีเราตกหล่นอะไรเปล่า เศษไม้เก็บมาก่อน อันนี้ไงเหล็ก เดี๋ยวต้องจัดของแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้กระเป๋าโล่งๆฮะจะได้วิ่งเก็บแร่ทีเดียว ผมจะเอาไม้กับเหล็กกลับนะ ช่วงนี้ก็ เหมือนกับเกม Wasteland นะฮะก็คือเราก็ต้องวิ่งฟาร์ม map แรกไปก่อนนะเพราะว่าของเรายังไม่พร้อมที่จะไป map อื่นนะครับ ถ้าเดี๋ยวไป map อื่นเดี๋ยวสู้ไม่ไหวนะเราต้องพยายามตุนของไว้ได้เยอะก่อน แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างของเกมนี้คืออาวุธพังง่ายมากครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธเหล็กหรืออาวุธอะไรก็แล้วแต่พังง่ายมากๆผมเคย craft มีดมาใช้ทีหนึ่งคือมีดมันแบบพังง่ายมากๆแค่รอบเดียวลง map นี้รอบเดียวก็แทบจะพังแล้วอะ นี่อันนี้มาเก็บมาเศษไม้เหรอ ไม้อันเดียวเองอะ นี่มีที่ขุดกับขวานให้ด้วยเอาที่ขุดมาก่อนเพราะ วันนี้คีย์หลักของเราคือเหล็กครับผม เอาของมาไว้ที่กล่องนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บไว้ แล้วก็เอานี่มา เหยียบไว้ให้เรียบร้อย อันนี้ที่ไม่เอาก็เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยแยกพวกเหล็กพวกอะไรให้เต็มช่องนะ จะได้แบบวิ่งปล่อยบอทได้เลย อันนี้กินไปซะ เก็บ โอเค เดี๋ยวฟันไม้ก่อน ไอ้กล่องนี้มันคืออะไรวะ ส่วนมากไอ้กล่องนี้มันไม่ค่อยมีของนะ ไอ้กล่องพวกเนี้ย เสือกมีเฉยครั้งนี้ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขุดเหล็กไปเลย ขุดไปก่อน ให้มันเต็มช่องเข้าไว้ฮะ มันจะได้ไม่ต้องเก็บอย่างอื่นไง เราจะได้มุ่งเก็บแต่เหล็กกับไม้อย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ด้วย ขุดดิ โอ้โห ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป นำมา3ก้อน จับแยก แยกไม้ แยกหิน แยกเหล็ก แยกบอกหิน แยกหินเฉย อันนี้แยกไว้ โอเค จัดให้เรียบร้อยให้มันดูสวยงาม โอเค แล้วปล่อยบอทเลยครับ แล้วก็ให้วิ่งไปเก็บเอง นี่ ส่วนอย่างอื่นก็ อันนี้เก็บ อ๋อ พอดีว่ากระเป๋าเราว่างนะ กระเป๋าเสื้อมันว่าง ก็เลยเก็บขึ้นมาเฉย โอเค ก็ดีแล้ว เผื่อหิวน้ำหิวข้าวจะกิน ขุดเหล็กไปก่อน ก็เหล็กแต่รอบนี้ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ30กว่านะครับผม ประมาณ30ก้อน มันกองละ20 20 21 21 30 ประมาณนี้นะครับผมได้ไม่เยอะ แต่ละรอบก็ได้จำนวนไม่เท่ากันนะครับ ก็วิ่งฟาร์มบ่อยหน่อยแล้วกันช่วงนี้ ปกติช่วงนี้ก็ฟาร์ม Wasteland ด้วยนะ ตอนนี้ก็กำลังหาของเติมใน clan อยู่นะ หาของอัพ clan อยู่ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาฟาร์มเกมนี้เท่าไหร่นะครับ แต่เล่นอยู่เรื่อยๆนะ เล่นอยู่เรื่อยๆ ไม่คิดว่าคนจะชอบกันนะฮะ เห็นคนดูเยอะอยู่เกมนี้ ผมก็ชอบเกมแนวนี้เหมือนกันนะ เกมแนวเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย ผมเป็นสายเกมเอาชีวิตรอดอยู่แล้วไง เดี๋ยวก็ในอนาคตก็จะมีเกมอื่นมาด้วยที่เป็นแนวเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะ มีอยู่เกมหนึ่งที่น่าสนใจมากจะเป็นเกมแนวอัศวินอะเป็นเกมอัศวิน ยุคอัศวินยุคกลางนะครับผม แต่เข้าไม่ได้ว่ะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน จำชื่อเกมไม่ได้แล้ว ฟันไปเรื่อย ไม้ก็ได้น้อยเหมือนกันนะ แบบเนี้ย ไม่ใช่แบบนี้สิ เกมนี้เลย <laughs> เกมนี้ไม้ได้น้อยอยู่นะ หรือว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มแบบอื่นวะ ผมก็จำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ไม่ได้มากนะ เพราะว่าเกมนี้ผมเล่นมานานแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็อัปเดตไป ค่อนข้างที่จะไกลแล้วพอสมควรนะครับ หินไม่ต้อง หินเต็มบ้านแล้วตอนนี้ ดูท่าฟันมัน เหล็ก เหล็ก แล้วมันจะตั้ง <laughs> ไม่เข้าใจว่ามันจะตั้งการ์ดวิ่งทำไม ดูสิ นี่ก้อนหนึ่ง แล้วก็พยายามดูให้ดีนะบางทีมันก็จะมีพวกกองขยะอยู่นะเราก็สามารถค้นกองขยะได้นะครับเผื่อมีของดีนะครับ ถามว่าของดีคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยได้สักที <laughs> เคยค้นแต่ไม่เคยได้ฮะ ไม้เหล็กใกล้เต็มแล้วน่าจะใกล้หมดแล้วมั้งเหล็กอะนี่ก้อนนี่กองหนึ่ง ขุดต่อไป ชึบชึบโอเค มันยังมีแร่อย่างอื่นอีกนะที่เรายังไม่สามารถเก็บได้นะครับผมต้องใช้ที่ขุดแบบอื่นนะ น่าจะเป็นที่ขุดแบบเหล็กกล้าอะไรประมาณนี้ ผมเคยเอาที่ขุดเหล็กมาขุดแล้วก็ยังขุดไม่ได้นะครับผมส่วนพวกมอเตอร์ไซค์พวกนี้ก็เราต้อง craft crowbar นะครับหรือว่าชะแลงมางัดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องการนะฮะยังไม่ต้องการงัดมันก็จะ drop พวกอุปกรณ์ซ่อมรถซ่อมหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ครับผมตามประมาณนั้นอะ ให้เราสามารถมาฟาร์มได้แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องการใช้ไงก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนหุ่นยนต์เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใช้ในฟาร์ม map อื่นนะครับผม เท่าที่จำได้นะเอาไว้ฟาร์ม map อื่นมันจะคุ้มค่ากว่านะครับ มันจะเป็นเกราะให้เราได้ด้วย เก็บไม้น่าจะหมดแล้วมั้งแร่เลออ๋อนี่ไงอีกกองหนึ่งอีกกองหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้มา27ก้อนแล้วนะ โอเคตัดไม้อีกต้นสุดท้ายหรือเปล่าวะ ตั้งการดอ๋อถ้ามันเจอศัตรูมันก็นับแกะเป็นศัตรูด้วยดิ หมดจะวะเหลือมาอีกมั้งอ๋อนี่อีกต้นหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ก็ หมดแล้วนะเป้าหมายของเรา พวกเหล็กพวกไม้ก็หมดแล้วนะครับ หินไม่เอากลับนะหินเต็มแล้ว เดี๋ยวจะเอาอย่างอื่นกลับไปแทน ดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้างในกล่อง ขวานไม่เอาเปลี่ยนเอาอันที่มันดีๆกับ ที่ขุดใกล้พังทิ้งไป อันนี้มาอันนี้มา แล้วก็กินเบอร์รี่ทิ้งให้หมด อาหารเกมนี้ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับผม เอาอาหารมาถือไว้แล้วก็เอายามาถือไว้ เหลือช่องว่างอีก2ช่อง เอาถ่านมาแล้วก็เศษเหล็ก อันนี้เอาไปเผาเป็นเหล็กได้นะครับ กระป๋องก็เหมือนกันนะเอากระป๋องเผาเหล็กเป็นเหล็กได้ด้วย เอาไปคราฟเป็นอาวุธก็ได้แล้วก็เอาขวาน แบบอันนี้มาโอเคไปกลับบ้านดีกว่า ประมาณนี้ครับผมสำหรับการฟาร์มเหล็กนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งอื่นก็คงจะไปที่อื่นต่อนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องมาไล่ฟาร์มเหล็กเพื่อตุนเสบียงตุนอาวุธเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไป map อื่นต่อนะครับ โอเคไป กลับบ้านกันดีกว่า Energy เกมนี้บอกเลยว่าเหลือเฟือมากๆนะฮะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมเคยแบบเล่นทั้งวันอะ Energy ยังไม่หมดเลยอะ ไม่เคยลดไปต่ำกว่า 80 เลย ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเวลาเรา level up มันก็เด้งกลับมาให้เหมือนเดิมไม่รู้นะ บายกิงโชว์ไปหนึ่ง step นี่ไง โอเค งั้นเดี๋ยวเรา craft ให้ดูเลยแล้วกัน ก่อนนี่ครับผมเหล็กก็จะเราสามารถ craft ใช้เขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบในการ craft ได้หลายอย่างนะครับก็มีกระป๋องแล้วก็เศษเหล็กนะครับผม เศษเหล็กกับไม้ แล้วก็กระป๋องกับไม้แล้วก็แร่เหล็กกับไม้นะครับผม เนี่ยตอนนี้นะฮะก็ใช้เศษเหล็ก2อันไม้2อันนะครับแล้วก็อันนี้ก็แร่เหล็ก2ก้อน แล้วก็อันนี้ใช้กระป๋อง4กระป๋องเลยว่ะ ค่อนข้างที่จะเปลืองพอสมควรเก็บกระป๋องไว้ทำอาวุธดีกว่าครับผม โอเคเหล็กก็ craft ไปเลยครับผมใช้เวลา5นาทีต่อ1ก้อนนะครับโคตรนาน โอเค แล้วก็ผมเคย craft ไอ้ที่เผาเหล็กอะ เพิ่มขึ้นมาอีกว่าจะวางไป3อันนะครับผมว่าจะวางไป3เครื่องแต่ว่ามันวางไม่ได้นะมันวางได้สูงสุดแค่2เครื่องนะครับณตอนนี้นะตอนอื่นก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ลองณตอนนี้มันก็วางได้แค่2เครื่องเท่านั้นก็เลยต้องรอนานหน่อย เหล็กแต่ละก้อนก็ใช้เวลาผลิตนานเกิน โอเคเข้าบ้านเอาของมาเก็บ นี่ก็ที่หาแล้วก็สะสมเก็บไว้ฮะ นี้ เฮ้ยไปโดนซี่ขายของเฉย โดนร้านค้าเฉยอันนี้คือ ไม้เอาไม้เก็บไว้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแร่เอาแร่มาเก็บไว้นี่ แล้วก็วัตถุระเบิดไม่ใช่ดิ <laughs> วัตถุระเบิดอันนี้เอ้ยมึงหายไปไหนเรานี่ เอาไว้นี่กระป๋อง เอ้ยชอบโดนไอ้นี่ร้านค้าตลอดเลยวะ เอาแอลกอฮอล์มาเก็บแล้วก็ อะไรไปเก็บด้วย นี่เรียบร้อย ถ่านด้วยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับ การหาเหล็กนะเหล็กก็ไปฟาร์มได้จากที่นั่นเลยนะครับผมรับทองมันมึงเอาไว้ปลดล็อกช่องครับของ นี่ เครื่องตัดไม้ก็ยังไม่ได้ครับเพิ่มโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเหล็กต่อแล้วนะครับผมต้องตุนเหล็กไว้เยอะเดี๋ยวค่อยไปที่อื่นกันต่อนะครับ บ๊ายบาย